ชาวไทยพุทธทุกตำบลต้อง รีบตื่นตัวกันแล้วแหละ อย่ามัวประมาทกันนะจ๊ะเราจะมองข้าม เกี่ยวกับเรื่องการบวชตรงนี้ไม่ได้แล้วแหละ ควรจะส่งตัวแทน อย่างน้อยตำบลละหนึ่งถ้าสองยิ่งดีจะได้เป็นคู่คิด คู่ปรึกษากันนี่นะจ๊ะ ส่งเข้ามาบวช แม้จะเป็นช่วงสั้นๆแค่3 อาทิตย์ก็ตามแต่ก็จะได้รับประโยชน์ในระดับหนึ่ง ที่จะทำให้เกิดกุศลศรัทธา จะได้บวชต่อไปในอนาคต ให้ได้อย่างน้อย1 พรรษานั่นนี่นะจ๊ะ แล้วก็จะได้ เห็นความสำคัญ เกี่ยวกับเรื่องพุทธศาสนาหรือความสำคัญตัวเราที่มีบุญ ได้มาเกิดเป็นชาวพุทธ และมีวาสนาได้มาบวชด้วย นี่เป็นเรื่องสำคัญทีเดียวและเมื่อ กลับไปยังตำบลของตัวแล้ว ก็จะได้ไปฟื้นฟู วัฒนธรรมชาวพุทธ การอุปสมบท อย่างน้อย1 พรรษา ของลูกผู้ชายตัวจริงดีจริงนี่นะจ๊ะ แท้ๆเนี่ย ที่ วัด ประจำตำบล ของตัวตรงนั้น จะได้ชักชวนกันกุลบุตรทั้งหลายผู้มีบุญ ออกบวชกันให้หมดเลย ในช่วง1 พรรษาประเดี๋ยวเดียว แล้วก็ บ้านวัดโรงเรียนชุมชนต้องเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วแหละต้องไปในทิศทางเดียวกัน ทางบ้านก็จะต้องปลูกฝังตั้งแต่ยังเยาว์วัยนะจ๊ะ พอ ลูกคลอดออกมาก็บอกกันเลย ให้ติดเป็นอุปนิสัยอัธยาศัย ให้ถ้อยคำมันเป็นมงคลจากบิดามารดา ผ่านหู ลูกของเราซึ่งยังเป็นทารกน้อยๆอยู่เนี่ย พอโตขึ้น บวชให้พ่อให้แม่นะลูกนะ อย่างน้อย1 พรรษา เพื่อบุญของลูก และของพ่อของแม่ จะได้ เกาะชายผ้าเหลืองไปสู่เทวโลกช่วยปิดอบายให้พ่อให้แม่พูดไปเถอะ กระแสที่เป็น กุศลจิตอย่างนี้จะผ่าน ใจของลูกของเรา เราบอกไปเรื่อยๆบอกไปเรื่อยๆ แล้วก็ฝึกซ้อมลูกๆให้หัดกราบเท้าบิดามารดานี่นะ ตั้งแต่ยังเยาว์วัยอย่างเงี้ยฝึกไปเรื่อยๆ แล้วจะติดเป็นนิสัย โตขึ้นก็จะได้ไม่เก้อไปเขิน นี่นะ เรียกว่าเป็นปกติในการกราบเท้าบิดามารดาถ้าไม่กราบก็ไม่เป็นปกติ ผิดปกติไป หรือการบวชเหมือนกันต้องพูดบ่อยๆพูดเรื่อยๆสิ่งนี้ก็จะไปฝังอยู่ในใจของเธอ นี่นะจ๊ะ แล้วก็ คุณครูที่โรงเรียนเหมือนกันประดุจ บิดามารดาคนที่สองก็ จะต้องปลูกฝังเลย นักเรียนของตัว ว่า เธอเป็นผู้ชายแท้ๆชาติเสือยังไว้ลาย ชาติชาย
ต้องบวชให้ได้หนึ่งน้อยหนึ่งพรรษา
อย่างน้อย1 พรรษา ต้องพูดเรื่อยๆแหละ พูดบ่อยๆ อย่างนี้นะจ๊ะ จะมีสักวันหนึ่งที่เข้าไปฝังอยู่ในใจ นี่นะเธอต้องบวชนะ ให้ได้1 พรรษา อาจจะเป็นตอนช่วงที่เธอ จบปริญญาตรีใหม่ๆยังไม่ได้ไปทำงานก่อนทำงานเราต้องเติมบุญแล้วก่อน เตรียมเนื้อเตรียมตัว ก่อนทำงาน ก่อนแต่งงาน มีครองเรือนนี่นะจ๊ะ ก่อนจะไปเรียนต่อ เอาช่วงนี้บวชซะก่อน ให้ได้อย่างน้อย1 พรรษา นี่นะจ๊ะ รับกฐินแล้วเราค่อย คิดอ่านทำอะไรต่อไปก็ว่ากันไป จะเรียนทางธรรมต่อหรือจะเรียนทางโลกต่อไปก็ได้ อย่างนี้ไง แล้วก็ทุกโรงงานนี่นะน่าจะมีคะแนนเพิ่ม ในการรับสมัครงาน ผู้ที่มาสมัครนี่ เป็นคนสุขหรือเปล่า หรือเป็นคนดิบ ที่ผ่านการกลั่นกรองมา อบรมมา จากวัดวาอารามอย่างน้อย1 พรรษาหรือเปล่า นี่นะจ๊ะเป็นคะแนนเพิ่ม นอกเหนือจากทักษะในวิชาชีพ ที่ตัวจะเข้าไปอย่างนี้ไง อย่างนั้นก็เป็นเครื่องยืนยันว่า เป็นคน ดีระดับหนึ่ง นี่นะจ๊ะในระดับหนึ่งซึ่ง ถ้าเอามาฟื้นฟูทบทวนอีกทีก็จะดี คูณ2ขึ้นไปเรื่อยๆส่วนความเก่งก็มาหาเอา ในภายหลังนี่แหละจ้ะ ชุมชนก็จะต้องสนับสนุน เพราะเราจะได้ คนดีที่ทุกชุมชนทุกสังคมต้องการ นี่นะจ๊ะ เราอยากจะได้คนดี ที่ไม่มีพิษมีภัยต่อสังคมนี่ไง ไม่มีพิษมีภัยต่อชุมชน แต่จะเป็นแสงสว่างให้ชุมชนทำให้ชุมชน มีความผาสุก จะเป็นสิ่งที่เร่งด่วนเลย ที่บ้านวัดโรงเรียนชุมชนจะต้องตื่นตัวกันแล้วแหละตรงนี้นะจ๊ะ ช้าก็นี้ช้าไปให้ไปศึกษาประเทศอดีตเมืองพุทธ ที่เคยเจริญรุ่งเรือง ทำไมถึงล่มสลายไปนะเราไปศึกษาซะ เพราะความไม่ให้ความสำคัญ ต่อการบวช ต่อการศึกษาเรียนรู้คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่แหละ มันก็จะค่อยๆถอยห่างไปเรื่อยๆเลย นี่นะจ๊ะ นี่เป็นเรื่องที่สำคัญทีเดียว